โอเคครับปิ้นพูดถึงความพร้อมน้องชายใกล้จะถึงวันชกแล้วฮะศึก ONE Fight Night ครั้งแรกของน้องด้วยเป็นไงบ้างครับความพร้อมในครั้งนี้
ครับ ครับผมก็ความพร้อมตอนนี้ก็เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
การเตรียมตัวไฟต์นี้เก็บตัวมาประมาณกี่สัปดาห์ได้ครับน้อง
ไฟต์นี้เก็บตัวประมาณเดือนหนึ่งครับเดือนนิดๆครับผม
ก็คู่ชกเนาะอย่างนักรบ เรียกว่าเป็นฟอร์มแรงทั้งคู่เลย แล้วก็มาต่อยกัน
ครับ
เราต่อยวันลุมพินีมาต่อเนื่องเป็นกลางคืน แล้วคราวนี้มาเป็นไฟต์แรกตอนเช้า การเปลี่ยนแปลงเวลาทรงเวลาซ้อมนี่มันมันกระทบยังไงบ้างไหมครับ
ก็เอ่อเปลี่ยนแปลงเวลามันก็ผมคิดว่าไม่มีผลนะครับเพราะว่า เอ่อในการเตรียมตัว มาแล้วด้วยครับก็คิดว่าในการชกในช่วงเช้าก็ อาจจะไม่ไม่มีผลกระทบอะไรครับ
เราต้องปรับเวลาซ้อม
ครับก็ ก็ซ้อมประมาณประมาณเดิมครับก็ใกล้เคียงแต่ว่าก็มีเปลี่ยนมาเป็นมาเร่งในช่วงเช้าเร่งเตะเป้าเร่งซ้อมให้หนักหนักเยอะกว่าเดิมครับ
เตรียมตัวนานไหมครับไฟนี้แล้วก็เร่งเร่งจริงๆนี่ประมาณกี่สัปดาห์กี่เดือนครับ
ครับ ไฟต์นี้อ่าซ้อมมาแล้วประมาณหนึ่งเดือนครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเร่งอีกประมาณอาทิตย์นิดๆครับ
เตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมครับเจอกับนักรบที่ถือว่าเป็นมวยบู๊แล้วก็แข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญตัวใหญ่มากๆ
ครับก็ไฟต์นี้อ่าเตรียมเตรียมแก้เกมมาไว้แล้วครับก็พี่เขาเป็นมวยที่เดินเข้าหาแล้วก็เป็นมวยมวยที่อึดแล้วก็เอาอาวุธแบบเดินออกอาวุธได้ตลอดครับเป็นมวยที่ทน ก็คิดว่าในไฟต์นี้ อ่าจะพยายาม ถ้าแลกได้ผมก็อยากจะแลกครับแล้วก็ผมจะอ่าใช้จังหวะสองให้ให้แบบได้ผล เยอะที่สุดครับ
บอกได้ไหมครับว่าจุดแข็งและก็จุดอ่อนของนักรบคืออะไรครับ
ครับจุดแข็งของพี่นักรบก็คือเป็นมวยเป็นมวยอึดครับแล้วก็เดินออกอาวุธได้ตลอดแบบเป็นมวยที่ทนครับแต่ว่าจุดอ่อนก็ อ่ายังมีมีเยอะอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าเข้ามวยหลวมแล้วก็แบบแบบยัง ยังยังหลวมเยอะไปหน่อยครับ
เรามองเห็นช่องไว้ง่าย
ใช่ครับ
คุณเป็นหนึ่งในนักชกที่อาวุธค่อนข้างที่จะคมแล้วก็เด็ดขาดนะนะ พูดถึงนี่คิดว่าจะเอานักรบอยู่ไหม
ครับ ครับก็ผมคิดว่าในไฟล์นี้ถ้ามีโอกาสปิดเกมก็ผมก็อยากจะปิดเกมครับ
เออเราเจอนักรบนักรบฝากบอกกับกับเราว่าฝากบอกนะฮะผ่านฝากบอกถึงคุณผ่านพวกเรามาว่าอย่าไม่อยากให้คุณเนี่ย หนีมาก
ครับก็ก็ส่วนตัวผมในไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกของผมด้วยครับก็ผมก็อยากจะโชว์อาวุธของผม
รู้สึก
ก็แบบอยากอยากจะสู้ให้ถึงที่สุดแล้วครับ
เอ่อนักรบฝากมาแล้วเพื่อความแฟร์คุณควรจะฝากอะไรถึงนักรบ
ครับ ครับก็
บ้างหรือเปล่าครับ
ก็รับทราบครับแล้วก็ไฟต์นี้เจอกันแน่ครับ
ขอ con ขอขอ
เขา
confirm อีกทีนะว่านักรบที่เขาบอกว่าคุณอย่าถอยอ่ะคุณจะถอยไหม
ครับครับก็ในไฟต์นี้อ่าถามว่าถอยหรือไม่ถอยมัน มันมันไม่ได้มีข้อบังคับอยู่แล้วครับเพราะว่า อ่าขึ้นชกผมก็อยากจะได้รับชัยชนะแล้วก็ผมก็มีแผนของผมครับที่จะไปเอาชนะพี่เขาใช่ครับถอยไม่ถอยเดี๋ยวว่ากันบนเวทีครับ
แสดงว่าแผนการหรือเกมเนี่ย
ครับ
เกมแผนที่เราวางไว้น่าจะสำคัญที่สุดนะเนาะ
ครับใช่ครับ
อืม
พินพอเราเปลี่ยนสไตล์เนาะตามคำเรียกร้องของแฟนๆว่า fighter มากขึ้น อย่างไฟต์ล่าสุดเราก็เห็นแล้วว่าเราเปลี่ยนสไตล์ชัดเจน
ครับ ครับผม
ทีนี้พอเราเปลี่ยนสไตล์มาเป็นไงบ้างฮะคล่องหรือว่าคุ้นชินกับสไตล์ใหม่ของเรายังครับ
ครับก็ อ่าในสไตล์การชก จากไฟท์ที่แล้วก็หลายคนเรียกร้องว่าอยากให้ผมเป็นมวยเดินก้าวออกอาวุธแบบเป็นมวย fighter ขึ้นก็ส่วนตัวผมชอบอยู่แล้วด้วยครับเป็นเป็นมวยเดินออกอาวุธเดินแลกเลยผมผมชอบอยู่แล้วครับแต่ว่าอ่าผมผมจะเน้นไปทางที่อ่าทางสวนกลับแบบเป็นสวนกลับอาวุธที่หนักและแรงครับ
คราวนี้เรื่องของไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ ต้นๆอย่างเพชรตนงอย่างหลายๆคนก็มีการกล่าวชื่นชมเราด้วยในเรื่องของสไตล์การต่อยอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับที่รุ่นพี่เขาพูดถึงเราในแง่มุมที่ค่อนข้างที่จะชื่นชอบในสไตล์ของเราบ้าง
ครับ ครับก็ขอขอบคุณเลยครับพี่ซุปเปอร์บอลกับพี่เพชรธนงครับที่ชื่นชอบในสไตล์การชกของผมก็ ผมรู้สึกแบบดีใจมากเลยครับระดับพี่เขาแบบ ชมชมเราแล้วก็แบบผมผมก็อยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาเอ่อฝีมือของผมให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ
เป้าหมายของจ้าวเสือใหญ่หลังจากนี้คืออะไรครับ
เป้าหมายของผมอ่าหลังจากนี้ก็คือผมอยากจะ เข้าไปอยู่ใน ranking ว่าผม ก็หวังว่าไฟต์นี้ผมจะเปิดตัวได้อย่าง
ตอนนี้นักรบ ranking
ไม่รู้สมมติพี่ก็จำไม่ได้
สวยงามครับ
เออเราคิดว่าตอนนี้ตำแหน่งแชมป์มันว่างอยู่เนาะ
ครับผม
เราคิดว่าใช้เวลาอีกสักนานเท่าไหร่หรือเป็นประมาณสักกี่ไฟต์ เราถึงจะได้โอกาสชิงแชมป์ครับ
ครับ ครับก็ อ่าตอนนี้แชมป์ว่างก็ผมยังไม่ได้ อ่าฝันอะไรขนาดนั้นแต่ว่าผม แบบ ระยะเวลาปีสองปีก็ได้ครับ
นายนาย
ในตอนนี้ผมแค่อยากจะทำ
เตรียมคนต่อไปแล้ว
ผลงานของผมสถิติในการชกของผมให้ดีที่สุดครับตอนนี้
เออเอาจริงๆนะทุกไฟท์ที่คุณต่อยมาในแต่ละไฟท์มันก็มีความน่าตื่นตาตื่นใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับผม
เออคุณคิดว่าไฟท์เนี้ย เราจะได้ดูอะไรหรือทักษะอะไรที่มัน แปลกๆใหม่ๆบ้างครับจากคุณ
ครับก็ ผมก็อยากจะชกให้สนุกแล้วก็แบบอยากที่จะออกแม่ไม้มวยไทย อ่าให้ให้ดีที่สุดแล้วก็อยากอยากจะใช้แม่ไม้มวยไทยครับ ให้ทุกคนได้เห็น ครับผม
ก็ไม่แน่เนาะไฟต์นี้ ถ้าเกิดชนะนักรบได้ก็อาจจะมีโอกาสเข้ามาใน ranking อย่างที่น้องบอกว่านักรบตอนนี้ก็อยู่ในอันดับ ranking อันดับที่สี่
ครับผม
ก็คือเป็นเป้าหมายเลยที่จะเข้ามาอยู่ใน ranking
ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับของผมในไฟต์นี้ ก็อย่างพี่พี่นักรบเขามี ranking ด้วยครับก็ถ้าผมสามารถชนะพี่เขาได้ผมอาจจะมีสิทธิ์เข้าไปอยู่ใน ranking ครับ
ถามถึงความกดดันเนาะแน่นอนแหละว่าเราต่อยวันลุมพินีมาต่อเนื่องไฟต์แรกมันมากกว่าเดิมมากไหมน้องที่ต้องสลับมาต่อยเป็นรายการวันใหญ่ด้วยและตอนเช้าด้วย
ครับความกดดันของผมผมคิดว่ามันไม่มีอะไรที่จะต้องน่ากดดันแล้วครับ ก็ตอนนี้คือ ผมจะต้อง ทำผลงานของผมให้ออกมาดีที่สุดครับ
เรื่องความพร้อมน้ำนงน้ำหนักเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ครับก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้น้ำหนักไม่มีปัญหาอะไรครับ
เป็นน้ำหนักร้อยสามห้าที่เต็มเวทเราหรือยังครับตอนนี้ครับ
ก็ถามว่าเต็มเต็มเวทไหมมันก็ไม่ได้เต็มขนาดนั้นครับแต่ก็เป็นน้ำหนักที่ผมชกแล้วสามารถออกอาวุธได้ดีที่สุดครับ
โอเคครับสุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนมวยที่เราชมรอเชียร์เราหน่อยครับผม
ครับก็ฝากพี่น้องแฟนมวยทุกคนด้วยนะครับผมจ้าวเสือใหญ่มองเทพธนบุรีหรือสอเดชพันธ์ครับ ก็ในไฟต์นี้เป็นไฟต์เปิดตัวของผมผมก็อยากจะทำผลงานของผมให้ออกมาให้ดีที่สุดหรือ แบบอยากอยากจะได้รับชัยชนะในไฟต์นี้ครับ ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ เออ อ่ะเดี๋ยวขอผสมอาวุธมวยไทยหน่อย เออ เออ ดี